สวัสดีครับ ผมนาย Ratchanon Huadkrathok
ผมนายสราวุธ พรหมานะครับ ใบงานที่สิบออกแบบ Ladder Diagram และ HMI สำหรับ Conveyer นะครับ แอล เอส หนึ่ง แทนด้วย เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ แอล เอส สอง แทนด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ พี บี หนึ่ง แทนด้วย เอ็กซ์ ห้า นะครับ พี บี สอง แทนด้วย เอ็กซ์ หก นะครับ อาร์ วาย หนึ่ง แทนด้วย วาย ศูนย์ นะครับ อาร์ วาย สอง แทนด้วย วาย หนึ่ง นะครับ พี แอล หนึ่ง แทนด้วย วาย สอง พี แอล สอง แทนด้วย วาย สาม หนึ่ง เมื่อนำวัตถุวางบนตำแหน่งขวาสุดของสายพาน หลอด พี แอล หนึ่ง ทำงาน สอง กด พี แอล หนึ่ง ทำให้สายพานนำวัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้าย สาม วัตถุเคลื่อนที่ไปถึงตำแหน่งซ้ายสุด หลอด พี แอล สอง ทำงาน หยุดการทำงาน สอง วินาที แสดงนับจำนวน หนึ่ง รอบที่ HMI สี่ เมื่อหยุดการทำงานครบตามเวลา วัตถุเคลื่อนที่กลับไปทางขวาสุด ห้า วัตถุเคลื่อนจำนวน สาม รอบ หยุดการทำงาน หลอด พี แอล สาม ทำงาน หก กด พี บี สอง หยุดการทำงานของ Conveyer การนับจำนวน แสดงค่าเป็นศูนย์ วัตถุเคลื่อนที่กลับตำแหน่งขวาสุด
ขอบคุณครับ